ไม่รักเราแล้วแค่สงสารเฉยๆไม่เข้าใจเขาคิดยังไงกันแน่
เรา
ถ้ากรณีแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เคสที่คนรักแปรเปลี่ยนจากความรักเป็นความสงสารเนี่ย นั่นแสดงว่าเราจะต้องมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งแน่นอนครับไหนใครเป็นแบบนี้บ้างก็คือทุกๆครั้งที่น้อยใจเราจะเราจะพยายามทำตัวให้อ่อนแอทำให้เขาสง่สารทำให้เขาเห็นใจซึ่งพฤติกรรมเหล่านั้นเป็นพฤติกรรมที่เราเข้าใจว่ามันจะทำให้คนรักมาเห็นอกเห็นใจเราผิดนะครับ
ร้องไห้ ใช ใช่ มันมันใช่
มันเป็นการแสดงมุมอ่อนแอแสดงให้เราเห็นความอ่อนแอทำให้เขาเปลี่ยนจากความรักเป็นความสงสารซึ่งถามว่าความสงสารมันน่าภูมิใจเหรอครับที่มีใครมาสงสารเรามันไม่น่าภูมิใจเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ควรแสดงพฤติกรรมที่มันอ่อนแอหรือ มันเป็นอาการเขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจก็ได้
ใช่
กรณีแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมเหล่านี้ร่วมด้วยซะส่วนใหญ่
ใช่
ถ้าถ้าไม่เป็นก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าพูดถึงภาพรวมก็คือจะมีการที่เวลาทะเลาะกันจะพยายามทำให้เขาสนใจหรือแสดงมุมอ่อนแอ
ให้เขาเห็นแล้วเราเขาเกิดความสงสาร
ร้องไห้ประชดประชันหรือทำพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมมันจะทำให้เขามองว่าเราดูน่าสงสารแต่กลับกันครับถ้าสมมุติว่าเราทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้นทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นมันจะเปลี่ยนจากคำว่าสงสารเป็นคำว่าคุณค่าทันทีเขาจะมองเห็นเรามีคุณค่าเขาจะเห็นว่าเฮ้ยทุกๆครั้งที่เราทะเลาะกันเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเขาจะหันกลับมาสนใจเราแล้วเขาจะรักเรามากขึ้นมันต่างกันนะครับคำว่ารักกับคำว่าสงสารมันแทบจะคนละคนละฟากเลยฟ้ากับดินเลยสงสารเนี่ยมันไม่ใช่ความรักนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำให้คนรักรู้สึกแบบนั้นกับเรา
ใช่ใช่ มีคุณค่า อ่ะ เราเราทำตัว ให้เรามีความสุขทำตัวสวยๆลูกแล้วเขาจะกลับมาใส่ใจดูแลเราเหมือนเดิมไหมเรายังอยู่ด้วยกันเราก็ take care ดูแลเขาเหมือนเดิมแต่เราอย่าไปแสดงเหมือนอาวุธบอกนั่นแหละอย่าไปร้องห่มร้องไห้อะไรให้เขาเห็นบ่อยอ่ะมันไม่ดีนะคะเราแสดงความเข้มแข็งดีกว่าคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณแต่ฉันก็มีความสุขฉันไม่ได้แคร์คุณฉันก็อยู่ได้ของฉันแบบนี้ดีกว่านะลูกนะ
แล้วก็สำคัญที่สุดอย่าลืมมองหาข้อบกพร่องของตัวเองแล้วก็แก้ไขร่วมด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าคอมเมนต์แรกกับคอมเมนต์รวมกันเนี่ยนั่นแสดงว่าเราก็จะมีข้อบกพร่องบางอย่างมันเลยทำให้เขาเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรามองหามันนะครับค่อยๆมองหาแล้วเราจะมองเห็นนะ
แต่ในความรู้สึกของแม่นะเขาก็ยังรักเราอยู่นะลูกนะเราต้องมาดูแลตัวเองเหมือนอุดดี้บอกเราหาข้อบกพร่องของเราจุดบกพร่องของเราแล้วมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ความรักเรากลับคืนนะลูกนะแล้วมาให้กลับมาเหมือนเดิมนะลูกนะ
ติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มี ไลน์ นะมี ไลน์ Official แล้วก็มีเพจนะสามารถทักเข้ามาในเพจได้คุณจะรับคำแนะนำจะรับคำปรึกษาจะรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็วิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะมีพิธีพิธีกรรมแต่เพียงแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครเข้าใจว่าพิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะดึงคนรักกลับมาไม่ใช่แต่ใจความหรือเนื้อหาสำคัญของพิธีการต่างหากที่มันทำให้คนรักกลับมามันไม่ใช่พิธีการทำให้คนรักกลับมานะพิธีการเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้คนรักกลับมาไม่ใช่หลายๆคนเข้าใจแบบนั้น แต่ใจความสำคัญของพิธีการที่มันซ่อนอยู่ข้างในต่างหากคือการแก้ไขตัวตนของเราต่างหากที่มันจะสามารถทำให้คนรักกลับมามันคือผลพลอยได้อะเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเราเองนั่นแสดงว่าตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นนะเมื่อไหร่ที่เราอุดข้อบกพร่องปิดข้อผิดพลาดของตัวเราเองได้นั่นแสดงว่าคุณค่าในตัวเรามันเพิ่มมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ตัวคุณค่าในตัวเราเพิ่มมากขึ้นโอกาสที่จะทำให้คนรักกลับมาสนใจกลับมาใส่ใจกลับมารักเรามันก็มีมากขึ้นตามไปด้วยมันคือผลพลอยได้จากการทำพิธี เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจอยากได้รับคำแนะนำคำปรึกษาก็สามารถทักแชทได้ครับ